สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Future นะคะ วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำกันนะคะ ในช่วงต้นของปี 2555 นะคะ ซึ่งราคาทองคำในตลาดโคเม็กซ์เมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยก็ปรับตัวสูงขึ้นนะคะ แต่ว่าลดลงในวันศุกร์นะคะ 3.30 US ดอลลาร์ต่อออนนะคะ ปิดที่ 1,616.80 US ดอลลาร์ต่อออนนะคะ โดย สาเหตุที่ทำให้ราคาทองคำในวันศุกร์นั้นปิดลดลงก็เนื่องจากราคาเนี่ยได้ขึ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณเส้น 200 วันแล้วไม่ผ่านนะคะ แล้วก็ทำให้มีแรงขายทำกำไรนะคะ ประกอบกับค่าเงิน US ดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นมานะคะ ก็เลยทำให้ ราคาเนี่ยปิดลดลงนะคะ แต่เราก็ยังมองว่าปัจจัยบวกก็ยังมีอยู่ค่อนข้างมากนะคะ อย่างเช่น ถ้าเกิดมีการตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับอิหร่านนะคะ กรณีที่อิหร่านปิดช่องแคบฮอร์มุสนะคะ ก็จะทำให้ อุปทานน้ำมันเนี่ยขาดแคลน ราคาน้ำมันก็จะปรับสูงขึ้นนะคะ แล้วก็ความตึงเครียดหรือว่าสงครามที่เกิดขึ้นเนี่ย มันก็จะทำให้คนเนี่ยไปถือสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างเช่นทองคำแล้วก็เงินสดมากขึ้นนะคะ ส่วน ปัจจัยบวกอีกประการหนึ่งก็คือในเรื่องของความต้องการทองคำในตลาด physical ในเอเชียที่เพิ่มสูงขึ้นนะคะ ในช่วงก่อนเทศกาลตรุษจีนนะคะ แล้วก็ในช่วงที่ราคาอ่อนตัวเนี่ยกองทุนก็จะเข้ามาซื้อด้วยนะคะนี่ก็ยังเป็นปัจจัยบวก ส่วนปัจจัยลบก็คือการแข็งค่าของเงิน US ดอลลาร์เพราะว่า เรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ออกมาดีอย่างต่อเนื่องนะคะ ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรก็เพิ่มขึ้นถึง 200,000 ตำแหน่งนะคะ อัตราการว่างงานก็ลดลงมาแต่ระดับ 8.5% นะคะ ส่วนความกังวลในวิกฤตหนี้ของยูโรโซนก็ยังทำให้ค่าเงินยูโรเนี่ยอ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ความกังวลว่าประเทศในยูโรโซนจะถูกปรับลดอันดับเครดิตนะคะ อย่างเช่นในวันศุกร์เนี่ยฮังการีก็ถูกปรับลดอันดับเครดิตลงมาที่ระดับ BB บวกนะคะ จากระดับ Triple B ลบนะคะ ซึ่งในระดับนี้เนี่ยเป็นก็ระดับขยะนะคะ นอกจากนี้อัตราผลตอบแทนของอิตาลีแล้วก็สเปนก็ยังขึ้นสูงเหนือระดับ 7% นะคะ อันนี้ก็เลยทำให้ราคาน้ำมันดิบในช่วงวันศุกร์นั้นปรับลดลงมานะคะ บดบังความกังวล บดบังในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ออกมาดีหมดเลยนะคะ ก็ทำให้ ราคาน้ำมันดิบเนี่ยปรับลดลง ในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนะออกมาดีนะคะ อย่างที่เราบอกไว้นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวค่าเงินบาทอ่อนค่าลงมาค่อนข้างมากนะคะ มาอยู่ที่ระดับ 31.78 นะคะ ดาวโจนส์ปิดลดลงก็เรื่องความกังวลในเรื่องหนี้ของยูโรโซนนะคะ SPDR ยังถือทองคำเท่าเดิมนะคะ 1,254.57 ตันนะคะ เรามาดูการวิเคราะห์ทางเทคนิคกันนะคะ ถ้าเราดูในกราฟรายชั่วโมงนะคะ เราก็จะเห็นว่าราคาทองคำเนี่ยมีแนวรับสำคัญในวันนี้นะคะ ก็อยู่ที่บริเวณ 1,605 ถึง 1,600 นะคะ แล้วก็ถัดไป 1,588 นะคะ นักลงทุน อาจจะเปิดรอเปิดลองในช่วงนี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าหลุด 1,588 เนี่ย เราให้ปิดลองป้องกันความเสี่ยงก่อนนะคะ เราก็จะเห็นว่ามันถ้าดูในราย 4 ชั่วโมง เราก็จะเห็นว่ามีเส้นแนวรับสำคัญอยู่หลายเส้นที่รองรับอยู่นะคะ แล้วก็จะตรงกันอยู่ที่บริเวณ 1,588 นะคะ ถ้าหลุด 1,600 มีสิทธิ์ลงมาที่ 1,588 นะคะ ถ้าเราดูกราฟในรายวันก็เช่นเดียวกันนะคะ มีแนวรับสำคัญที่ใกล้เคียงกันก็คือ 1,588 นะคะ ส่วนแนวต้านก็คือจุดเดิมนะคะ บริเวณเส้น moving average 200 วัน เพราะฉะนั้น นักลงทุนอาจจะ trading ในกรอบระหว่างในวันนี้นะคะ 1588 ถึง 1,630 นะคะ ช่วงนี้นะคะ 1,630 ถึง 1,631 นะคะ เป็นกรอบแนวต้าน แต่ถ้าในระยะสัปดาห์เนี่ยนะคะ เราก็ดูว่าถ้าหลุด 1588 เนี่ย มันก็อาจจะลงมาได้ที่ 1570 แล้วก็ 1540 นะคะ เพราะฉะนั้นถึงได้บอกว่าถ้าหลุด 1588 เนี่ย ให้ปิดลองป้องกันความเสี่ยงนะคะ เพราะว่าอาจจะลงมาแตะที่บริเวณเส้น trend line เส้นนี้ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ บริเวณ 1540 ซึ่งถ้าแตะตรงเส้น trend line นี้โอกาสที่จะเด้งขึ้นเนี่ยมีสูงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าลงมา 1540 จริงๆนะคะ ให้เปิด long นะคะไม่ เรายังมองว่าโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นยังมีโอกาสที่จะเด้งอยู่นะคะ แม้ว่าถ้าหากว่าจะเป็นการเด้งช่วงสั้นๆนะคะ เราก็ยังมองว่ายังมีโอกาส trading ในกรอบได้ เพราะฉะนั้นสรุปกรอบในระหว่างวันนะคะ ก็คือมองว่า trading ในกรอบเนี่ย 1,600 ถึง 1,640 นะคะ แต่ถ้าหลุด 1,600 เนี่ย มันจะลงมาที่บริเวณ 1588 นะคะนักลงทุนอาจจะรอเปิด long ที่บริเวณแนวรับก็ได้นะคะ หรือว่าจะเปิด short ที่บริเวณแนวต้าน ลักษณะมันก็จะเป็นการเคลื่อนไหว sideway อยู่ในช่วงนี้นะคะ แต่ถ้าหลุด 1,588 นะคะ สัญญาณไม่ค่อยดีนะคะ เราก็อาจจะต้องปิด long นักลงทุนระยะสั้นอาจจะต้องปิด long ป้องกันความเสี่ยงก่อนนะคะ แล้วมาลองรอเปิด long ใหม่อีกครั้งหนึ่งในบริเวณ 1,540 นะคะสำหรับการวิเคราะห์แนวโน้ม ราคาทองคำในวันนี้นะคะ ก็จบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ